สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอกันนะคะในวันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้ครูเต่าก็จะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันหนึ่งหัวข้อเรื่องของการตัดสินใจนะคะทำไมเรื่องนี้ มันดีแล้วก็สำคัญอย่างไรถึงต้องเอามาแชร์แล้วก็แบ่งปัน ครูบอกเลยว่าการตัดสินใจเป็นการใช้คำว่าเป็นการปักหมุดเนาะเป็นการปักหมุดให้เราเห็น เป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตของเรานะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนละค่ะแล้วก็สวัสดีนะคะใครที่แวะเข้ามาก็สามารถคอมเมนต์ทักทายครูได้เนาะ วันนี้ครูจะมาบอกเรื่องของการตัดสินใจยกตัวอย่างเช่นถ้าเราพูดว่าเราอยากได้รถยนต์สักคันหนึ่ง ใช่ไหมคะอันนี้มันจะเป็นเหมือนประโยคบอกเล่าเฉยๆว่าเราอยากได้รถยนต์คันหนึ่งไว้มาขับเล่นๆสบายๆใช้ในชีวิต เราจะรู้สึกว่าชีวิตเรามันจะมีรถคันนั้นได้ไหม โมเมนต์อารมณ์ความรู้สึกก็คือ มันมีไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเปลี่ยนประโยคคำพูดเปลี่ยนไปว่าเราตัดสินใจที่จะมีรถยนต์หนึ่งคันไว้ใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าเป็นรถยนต์ประจำตัวเราตัดสินใจที่จะเอารถคันนี้ยี่ห้อนี้สีนี้ ความเป็นไปได้มันเปลี่ยนไปในทันทีแล้วค่ะความรู้สึกของเรามันจะบอกเลยแล้วว่าเมื่อเราตัดสินใจแล้วเราก็จะหาทุกๆวิธีการหรือว่าทุกๆเส้นทางที่จะให้ได้มาซึ่งรถยนต์คันนี้ที่เรา จะว่าตัดสินใจเลือกคันนี้สีนี้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าความรู้สึกมันจะคนละเรื่องกับที่เราพูดขึ้นมาว่าเราอยากได้รถยี่ห้อนี้คันนี้สีนี้ความรู้สึกเรามันจะไม่อินใช่ว่าเหมือนเราไม่เห็นเป้าหมายในการที่ เราอยากจะมีรถคันนี้แต่ถ้าเราพูดว่าฉันตัดสินใจ ฉันตัดสินใจสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณรู้สึกว่าคุณได้ปักหมุดกับรถยนต์คันนี้ กับคุณได้เห็นเป้าหมายแล้วว่าเป้าหมายที่คุณเห็นในตอนนี้ก็คือรถยนต์คันนี้ยี่ห้อนี้สีนี้เนี่ยคือเป้าหมายที่เรา จะมีมันในชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้คำว่าตัดสินใจแล้วนั่นแหละค่ะคุณจะรู้สึกว่าเราต้องหาวิธีการ หรือว่าทำอะไรยังไงก็ได้ให้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการนี้หรือเป้าหมายนี้ คำว่าเมื่อเราตัดสินใจแล้วมันจะเป็นตัวที่ใช้คำว่าพลิก อารมณ์พลิกความรู้สึกแล้วก็พลิกชีวิตของเราในทันที คำพูดคุณถึงบอกว่าบางครั้งคำพูดมันเปลี่ยนชีวิตของเราจริงๆเพียงแค่เรารู้จักนะคะรู้จักใช้คำคำนั้นให้มัน โฟกัส เป้าหมายในชีวิตของเราได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นครูบอกเลยว่าการตัดสินใจมันคือการตกลงใจว่าจะเอาสิ่งนี้หรือเป็นการตัดสินใจว่าเราจะเป็นในสิ่งนี้นะคะเมื่อเราปักหมุดลงไปแล้วหรือได้ตัดสินใจสิ่งนั้นลงไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราก็คือเราก็จะเริ่มเดินทางหรือเริ่มออกเดินทางหรืออีกอย่างหนึ่งเราเริ่มเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะออกเดินทางเพื่อไปยังเป้าหมายที่เราได้ปักนะคะปักใจว่า สิ่งนั้นคือสิ่งที่เราต้องการณเวลานี้หรือสิ่งที่เราปรารถนาณตอนนี้จริงๆนะคะเราก็จะเริ่มเตรียมตัวด้วยการบางครั้งอาจจะหาความรู้ เริ่มหาทุนทรัพย์ เริ่มหาใช้คำว่า กำลังในการมา support ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเรื่องของทรัพยากรเรื่องของสิ่งของนะคะเรื่องของกำลังกายเรื่องของกำลังใจอันนี้เราก็จะเริ่มเตรียมตัวเพื่อที่จะ ดำเนินการเรื่องนั้นๆให้ได้มาในสิ่งที่เราต้องการเพราะฉะนั้นครูบอกเลยว่าหลายๆ ครั้งเราจะเห็นว่าชีวิตของเราทำอะไรก็ ไม่ประสบความสำเร็จหรือ ไม่รู้สึกว่าเราเห็นเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน อาจจะเป็นเพราะเรายังไม่ได้ตัดสินใจจริงๆก็ได้ค่ะหมายถึงว่าเราอาจจะไม่ได้พูดกับตัวเองว่า ฉันตัดสินใจที่จะเอาสิ่งนี้เพราะเมื่อไหร่ที่เราไม่พูดคำว่าตัดสินใจมันจะเกิดคำว่าลังเลเกิดขึ้นว่า เราพูดมันจะเป็นไปได้ไหมมันจะเกิดขึ้นได้จริงๆหรือเปล่าเอ๊ะเราคิดว่าเราจะทำได้หรอหรือว่า เราต้นทุนชีวิตไม่ได้เท่าคนอื่น สิ่งนี้คงเป็นไปในชีวิตเราไม่ได้มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้หรอกเห็นไหมคะอันนี้มันจะเกิดใช้คำว่าเกิด ความลังเลเกิดขึ้นลังเลในที่นี้ก็คือเราลังเลในตัวเองนั่นเองนะคะหรือว่าลังเลในสภาพแวดล้อมในสภาพแวดล้อมนั่นเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดคำว่า ฉัน ตัดสินใจอันเนี้ย ถ้าฉันตัดสินใจอย่างแรกที่เกิดขึ้นคุณจะรู้สึกว่า เราอะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วว่า อันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องการณเวลานี้หรือสิ่งเนี้ยมันคือเป้าหมายที่เราเห็นชัดเจนนะตอนนี้แล้วก็เราอยากจะพิชิตเป้าหมายนี้ให้ได้นะคะเมื่อเราตัดสินใจ อารมณ์หนึ่งที่มันตามมาก็คืออารมณ์เชื่อมั่นในตัวเองว่า เมื่อเราตัดสินใจแล้วมันต้องได้มันต้องทำได้มันเป็นไปได้แน่นอนนะคะถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เราได้ตัดสินใจแล้วเราก็จะต้องหาใช้คำว่าหากระบวนการต่างๆหาวิธีการต่างๆหาเส้นทางต่างๆเพื่อจะไปให้ถึงหรือเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เราได้ตัดสินใจ มันลงไปแล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยแม้บางครั้งเราจะรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ เราต้องทำเหรอ ใช่ไหมคะแต่ถ้าถามครูนะมันจำเป็นที่จะต้องทำเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกกับตัวเองว่าเราตัดสินใจเอาสิ่งนี้แล้ว มันเป็นการใช้ว่าการันตีกับตัวเราเองว่าเนี่ยมันคือเป้าหมายที่ชัดเจนที่เราต้องการณตอนนี้หรือว่าเป็นสิ่งที่เราโฟกัสมากที่สุดณเวลานี้ของเรา เมื่อไหร่ที่เราพูดคำว่าฉันตัดสินใจแล้ว สิ่งที่ครูการันตีกับคุณได้คุณจะรู้สึกว่าอารมณ์คุณเปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปทันทีว่า คุณรู้สึกใช้คำว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเหมือนได้ปักธงในสิ่งที่คุณต้องการคุณจะเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นคุณจะรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิตแล้วอ๋อสิ่งเนี้ยเมื่อฉันตัดสินใจว่าจะเอามันคือเป้าหมายในชีวิตของฉันเช่นยกตัวอย่างอย่างอื่นก็ได้เช่นคุณบอกว่าคุณอยากจะมีรายได้เดือนละ 50,000 บาทต่อเดือน นะคะ อาชีพ ที่จะสร้างเงินให้ฉันเพิ่มมากขึ้นเดือนละ 50,000 บาทฉันตัดสินใจ ที่จะทำทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิตแล้วสร้างรายได้ให้ของฉันให้ถึงเป้า 50,000 บาทต่อเดือนเนี่ยแหละค่ะเมื่อคุณตัดสินใจคุณจะรู้สึกเลยว่าทุกๆโอกาสคุณพร้อมที่จะศึกษา ทุกๆโอกาสที่มันเข้ามานะคะที่มันพอจะสร้างเงินได้คุณพร้อมที่จะเปิดใจรับพร้อมที่จะศึกษาเรียนรู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะคะเราจะไม่ปิดกั้นโอกาสแต่อย่างน้อยขอให้เราศึกษาก่อนว่า มันใช่ไหม มันตรงกับความปรารถนาของเราไหมมันตรงกับความชอบของเราไหมมันตรงกับ ใช้คำว่า เป้าหมายที่เราตั้งไว้ในชีวิตหรือเปล่าเนาะ อย่างน้อยที่มันเกิดขึ้นก็คือเราก็เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆว่าถ้ามันทำให้ ชีวิตของเราเป็นไปอย่างที่เราตัดสินใจเอานะคะ เนาะครูเห็นหลายคนแล้วแหละ แม้แต่ตัวครูเองเนาะครูก็พยายามทำอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ครูไม่เป็นเหมือนคนอื่นนะครูก็เป็นเหมือนคนอื่นว่าบางครั้งเราเกิดความลังเลเราไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าพูดคำนี้เลยนะว่าฉันตัดสินใจที่จะเอาสิ่งนั้นฉันตัดสินใจที่จะเอาสิ่งนี้เพราะเรายังมี safe zone ของเราอยู่อันนี้ยอมรับจริงๆว่าครูก็มี safe zone ในเรื่องของการหารายได้ด้วยเรามีงานประจำนะคะมีงานประจำที่สร้างรายได้เป็นที่พึงพอใจของเราแล้วนะคะการที่เราจะทำอย่างอื่นเสริมอันนี้มันเกิดความลังเลเพราะเราไม่เคยตัดสินใจว่าจะให้สิ่งนั้น มันสร้างรายได้ให้เราจริงๆเราก็แค่คิดว่าเราทำสนุกๆเล่นๆเฉยๆผ่านๆพอใช้ช่วงว่างของชีวิตลองทำลองศึกษาแต่ไม่เคยปักหมุดจริงๆนะคะคือไม่เคยตัดสินใจว่า จะสร้างเส้นทางรองจริงๆให้มันมาสร้างรายได้จริงๆแต่ อย่างน้อยสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับเราก็คือเราเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆเสมอแต่ถ้าให้ครูตอกย้ำกับตัวเองจริงๆนะ ครูต้องพูดคำนี้เหมือนกับทุกคนที่บอกกับทุกคนว่า เราต้องพูดว่าฉันตัดสินใจที่จะเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองที่มันจะเข้ามาสร้างรายได้เพิ่มให้ตัวเราฉันตัดสินใจที่จะให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตฉันตัดสินใจที่จะคว้าทุกๆโอกาสที่มันเข้ามานะคะคว้าโอกาสก็คือเปิดใจรับเปิดใจศึกษา ค้นคว้าอย่างจริงจัง นะคะถ้ามันตรงกับเราก็ลุยไปข้างหน้าแต่ถ้าศึกษาค้นคว้าแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราต้องซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองว่าถ้ามันไม่ใช่เราก็ต้องบอกปฏิเสธไปบอกปัดไปเพราะถ้ามันไม่ใช่แล้วเรายังทำมันมันก็จะใช้คำว่าสร้างภาระนะคะสร้างภาระในใจว่าเราไม่ชอบทำไปนะฮะมันจะเกิดความรู้สึกนี้ว่าถ้าเราไม่ชอบแล้วมันไม่ใช่แม้ว่าเราจะทำไป มันก็ ไปไม่สุดเนาะเพราะความรู้สึกเรามันไม่ไปครูถึงย้ำเสมอว่าเมื่อไหร่ถ้าความรู้สึกของเรามันตรงมันใช่ทำอะไรมันก็ใช่คุณก็จะรู้สึกอยากทำแต่ถ้าเมื่อไหร่สิ่งที่เราทำนะคะ ต่อให้คุณรู้สึกว่ามันก็โอเคนะแต่ความรู้สึกคุณมันไม่ไปคุณไม่ชอบคุณไม่ใช่คุณจะทำไปด้วยความฝืนคุณจะทำไปด้วยความลำบากแล้วที่สำคัญคุณไม่อินกับมันถ้าอะไรที่เราไม่อินมันก็ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าไม่อยากทำมากกว่าที่เราจะกระตือรือร้นในการทำเห็นไหมคะอันเนี้ย ยืนอยู่บนพื้นฐานนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ครูพูดมามันยืนอยู่บนพื้นฐานของตัวเราทั้งหมดมันไม่ได้เอาความรู้สึกของคนอื่นมาวัดมันไม่ได้เอาเกณฑ์หรือมาตรฐานของคนอื่นมาทดสอบมันเป็นตัวเราทั้งหมดครูถึงย้ำกับทุกคนเสมอว่าจริงๆชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าเส้นทางไหน คุณอยากจะได้ชีวิตแบบใดชีวิตที่ดีหรือชีวิตที่ไม่ดีก็ตามแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นกับตัวเราทั้งหมดเป็นคนตัดสิน เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีชีวิตง่ายๆสบายๆถามตัวคุณเองให้ชัด ถามตัวคุณเองให้ชัวร์ว่าสิ่งที่เราทำเราชอบมันไหมเรารู้สึกอินกับมันไหมไม่ว่าจะเป็นสินค้าก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นลักษณะสไตล์การใช้ชีวิต หรือว่า เรื่องราวต่างๆที่มันเข้ามาให้ถามตัวเราทั้งหมดว่า เรารู้สึกดีกับมันไหมเรารู้สึกอินกับมันไหมเรารู้สึกมีความสุขกับมันไหมเพราะถ้าคุณตอบคำถามเหล่านี้ว่ามันใช่มันตรงกับเราเราชอบเราทำแล้วเรามีความสุขเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอินหมายถึงว่าทำแล้วรู้สึกว่า เราไม่ได้ลำบากเราไม่ได้ฝืนทำทุกครั้งเรามีความสุขทุกครั้งทำทุกครั้งเรารู้สึกดีทุกครั้งทำทุกครั้งเรายังสนุกกับมันได้ทุกๆครั้งแม้เวลาจะเปลี่ยนไปหรือแม้คนอื่นจะล้มเลิกไปแล้วแต่เราก็ยังรู้สึกกับสิ่งนี้อยู่ดีอยู่มีความสุขอยู่สนุกอยู่นั่นแหละค่ะมันตอบโจทย์ตัวเราว่าเราทำต่อไปได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าอะไรที่เราทำแล้วมันไม่ตอบความรู้สึกคุณเลยว่า รู้สึกดีก็ไม่ได้รู้สึกดี แถมบางครั้งรู้สึกไม่อยากจะทำขี้เกียจลังเลว่าวันนี้จะทำหรือไม่ทำดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้ อันนี้ค่ะ การที่จะประสบความสำเร็จหรือไม่ คุณไม่ต้องไปถามใครเลย ตัวคุณรู้อยู่ในใจว่า ถ้าเราทำด้วยความรู้สึกฝืนๆอย่างเงี้ย จ้างให้มันก็ไม่สำเร็จ จ้างให้ก็ไปไม่ถึงฝั่ง เพราะเราไม่อินกับมัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่อง ง่ายๆ ถามครูนะมันเป็นเรื่องง่าย ที่อะไรก็ตามแต่ที่เราทำทั้งหมด ถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จ หรือไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ต้องไปถามคนอื่น ไม่ต้องไปดูคนอื่น ถามใจตัวเราคนเดียวเลยว่า เรามีความสุขกับมันไหม เราอินกับมันไหม เพราะตราบใดที่เราทำสิ่งนั้นอยู่ แล้วมีความสุขกับมันอยู่ สนุกกับมันอยู่ คุณอินกับมันอยู่ หมายถึงว่าทำทุกครั้งคุณก็ยังรู้สึกแบบนี้อยู่ ก็คือมีความสุขอยู่ สนุกอยู่ ทำแล้วก็ยังรู้สึกดีอยู่ อันนั้นล่ะค่ะ ครูบอกได้เลยว่าสิ่งนั้นที่คุณทำอยู่นะคะ แม้วันนี้มันจะไม่ปัง มันจะไม่ดัง มันจะไม่สร้างรายได้ แต่สามารถการันตีได้ว่าตราบใดที่คุณยังรู้สึกกับมันแบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆ แล้วยังทำอยู่ไปเรื่อยๆ ประสบความสำเร็จแน่นอน ดังแน่นอน ปังแน่นอน แม้มันอาจจะไม่ปังอย่างที่คนอื่นคาดหวัง แต่อย่างน้อย คุณก็รู้สึกว่ามันปังในความรู้สึกของคุณว่า คุณได้ลงมือทำแล้วคุณก็ยังมีความสุขกับมัน แล้วก็ยังมีคนชอบ แม้จะเป็นกลุ่มคนเล็กๆก็ตามแต่นะคะ มันก็ใช้คำว่ามันสร้างความสุขให้คุณอยู่เสมอ ครูถึงบอกว่าความสุขมันเป็นจุดเริ่มต้นในทุกๆสิ่ง ตราบใดสิ่งที่เราทำอยู่มันสร้างความสุขให้เราอยู่สม่ำเสมอนะคะ ได้ทุกๆวันได้เรื่อยๆ นั่นแหละค่ะ สิ่งที่ตามมาก็คือไม่ว่าคุณจะไปทำอย่างอื่น มันก็จะสร้างความสุขของคุณมากขึ้น แล้วเม็ดเงินมันจะตามมาโดยอัตโนมัติ ตราบใดที่เราไม่ไปโฟกัสเรื่องเงินเป็นอันดับแรก เงินมันมักจะมาเสมอ แต่เมื่อไหร่ถ้าเราเอาเงินมาเป็นจุดตั้งต้น ทำเพื่ออยากได้เงินทำเพราะว่าอยากได้ ใช้คำว่าถ้าเริ่มต้นด้วยความโลภ เริ่มต้นด้วยความอยากได้เงินเยอะๆ เงินมันจะไม่ค่อยมาแล้วมันจะหายาก แต่ถ้าเมื่อไหร่สิ่งที่เราทำมันเริ่มต้นด้วยความสุข เริ่มต้นด้วยความสนุก เงินมันจะมาง่าย แล้วมันจะมาด้วยความสนุกด้วยนะคะ มาแบบง่ายๆ แล้วมาให้คุณเยอะด้วย เพราะฉะนั้นต้องถามตัวคุณเองแล้วค่ะว่าสิ่งที่เราทำอยู่ มันสร้างความสุขให้เรามาแค่ไหน การตัดสินใจมันเป็นการตอกย้ำในความรู้สึกเราว่า ถ้าเราตัดสินใจที่จะทำสิ่งนี้ มันต้องสร้างความสุขให้เรา มันต้องสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กับเรา เพราะเราตัดสินใจแล้วว่าสิ่งที่เราทำ มันต้องตอบโจทย์สิ่งนี้ในชีวิตของเราเท่านั้น เพราะถ้ามันไม่ตอบโจทย์ เราก็ไม่ตัดสินใจที่จะทำมัน เพราะเรารู้แล้วว่าถ้าทำแล้วมันสร้างความทุกข์ ฮะ เราจะทำทำไม ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราสร้างแล้วมันสร้างความสุข ทำ แล้วมันทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นจริงๆเรามีความสุขด้วยเราสนุกด้วยชีวิตเราดีขึ้นด้วยทำไมเราจะไม่ตัดสินใจเลือกสิ่งนั้นทำไมเราจะไม่ปักหมุดปักเป้าหมายของเราว่า อันนี้มันเป็นสิ่งที่ ทำแล้วชีวิตของเรามันดีมีความสุขสนุกด้วย ปักหมุดตัดสินใจที่จะเอาชีวิตแบบนี้ ทันทีที่คุณตัดสินใจความรู้สึกของคุณมันจะไปก่อนว่า แบบนี้ล่ะคือชีวิตที่ฉันต้องการแบบนี้ล่ะคือชีวิตที่ใช่แบบนี้ล่ะคือสิ่งที่เราอยากได้ อยากเป็นในชีวิตของเราชีวิตที่ทำอะไรแล้วก็มีความสุขเสมอทำอะไรด้วยความสนุกสนานทำอะไรแล้วชีวิตของเรามันดีขึ้นทุกๆวันแล้วผลพลอยได้ที่ตามมาก็คือรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะหรือรายได้ที่มั่นคง กับชีวิตของเราพอเหมาะพอดีกับชีวิตของเราหรือมีมากจนเหลือเฟือที่เราแบ่งปันคนอื่นได้อันเนี้ยคุณดีไซน์ชีวิตของคุณได้คุณสามารถออกแบบแล้วก็ตัดสินใจเอารูปแบบชีวิตอย่างที่เราต้องการได้ในทุกรูปแบบที่เราปรารถนาเลยนะคะอันนี้ครูบอกเลยว่าการตัดสินใจมันเป็นการปักหมุดที่ดีในชีวิตของเราแล้วก็หมุดนี้ไม่จำเป็นต้องมีหมุดเดียวในชีวิตนะคะไม่ใช่ว่าเราตั้งเป้าหมายนี้เป้าหมายเดียวจบตลอดชีวิตไม่มีเป้าหมายอื่นอันนี้ไม่จำเป็นเราอาจจะตั้งเป้าหมายนี้ในช่วงหนึ่งของชีวิตหลังจากนั้น ทุกๆช่วงชีวิตของเราสามารถตั้งเป้าหมายใหม่ได้เสมอสมมติเป้าหมายนี้เราตั้งไปแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคจริงๆเนาะ เราก็สามารถเปลี่ยนหมุดหรือเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนการตัดสินใจของเราได้ตลอดเวลาในทุกๆครั้งที่เราเปลี่ยนเราต้องรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตของเราดีมากกว่าเดิมมันต้องทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากกว่าเดิมใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเป้าหมายแล้วทำให้เราแย่กว่าเดิมอันนี้ไม่เอานะคะทุกๆเป้าหมายหรือทุกๆการตัดสินใจเราต้องตั้งเป้าหรือตั้งธง กว้างๆไว้ว่า ทุกๆเป้าหมายมันต้องมา support ชีวิตของเราให้ดีมากขึ้น มันต้องมาสนับสนุนชีวิตของเราให้มีความสุขมากขึ้นมันต้องมาสนับสนุนชีวิตของเราให้เป็นชีวิตที่ ง่ายขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นคุณภาพชีวิตเพิ่มมากขึ้น อย่างเงี้ยถึงจะเป็นการตั้งเป้าหมายหรือการตัดสินใจชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ที่ดีด้วยนะคะ วันนี้ครูก็มาฝากข้อมูลดีๆในเรื่องของการตัดสินใจ กับชีวิตของเราทุกคนไว้เพียงแค่นี้เนาะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งอยากจะฝากเรื่องของสุขภาพนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะภูมิอากาศหลายๆพื้นที่ ฝนตก แดดออกอากาศร้อนอากาศเย็น ปรับเปลี่ยนใช้คำว่าปรับเปลี่ยนแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเพราะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองเป็นอย่างดีส่วนใครที่เป็นสายคอลลาเจน อันนี้ครูก็อยากแนะนำแต่วันนี้ครูไม่มีผลิตภัณฑ์มานำเสนอให้ทุกคนนะคะ แต่ว่าครูอยากให้เป็นข้อมูลใครที่ใช้คำว่าอยากดูแลสุขภาพด้วย สไตล์ง่ายๆเนาะครูแนะนำเรื่องของคอลลาเจนของสัคนะนะคะสัคนะคอลลาเจน ของโรสโกนะโรสโกประเทศไทยนะคะ อันนี้ดีเหมาะกับคนที่ใช้คำว่ากินคอลลาเจนแบบไม่ต้องชง แล้วก็พกพาง่ายๆ เป็นกระปุกน่ารักน่ารัก แล้วเดี๋ยวไลฟ์หน้าครูจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ที่สำคัญการดูแลสุขภาพเราสามารถดูแลตัวเองได้ในทุกรูปแบบ แล้วก็หลายๆ รูปแบบที่เหมาะกับเราเนาะ ใช้คำว่าเอาที่เหมาะกับเรานั้นนี่ครูจะพยายามย้ำเสมอ เพราะว่าครูบอกเลยว่าอาหารเสริมทุกๆ ยี่ห้อ ทุก ๆ ผลิตภัณฑ์ มันก็ดีแตกต่างกันไปนะคะ แต่ เราต้องดูว่าเรา เหมาะ กับ สินค้าแบบใดที่มันเข้ากับชีวิตของเรา เข้ากับความชอบของเรา เข้ากับใช้คำว่าความง่ายและความสะดวกของแต่ละคน เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้มันจะง่าย แล้วที่สำคัญครูบอกเลยว่าทุกๆผลิตภัณฑ์ ก็มีข้อดี ข้อ ใช้คำว่าประโยชน์แตกต่างกันไป อันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะ แล้วแต่สุขภาพของแต่ละคนด้วย บางอย่างอาจจะเหมาะกับเรา บางอย่างอาจจะไม่เหมาะกับเรานะคะ อันนี้ให้ทุกคน เป็นข้อมูลในการดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ สำหรับวันนี้ครูก็ฝากข้อมูลดีๆไว้เพียงแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะคะ ว่าครูจะเอาข้อมูลอะไรที่ ให้เราเอาไว้เป็นองค์ประกอบ เป็นข้อมูลให้เป็นเสริมพื้นฐานในการใช้ชีวิตของเราให้เป็นชีวิตที่ง่ายขึ้น เป็นชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ เป็นชีวิตที่มีความสุข ง่ายขึ้นในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมมาติดตามครูกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ